สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแจ็คในช่อง Candy สวัสดีครับ ผมแจ๊คจารุพงศ์นะครับ หรือแจ็ค Nice to meet you หรือแจ๊ค แบล็คแจ๊ค นะครับ ตอนนี้เป็นแจ๊คจารุพงศ์แล้วกับ XOXO Entertainment ครับ แจ็คเคยสงสัยกับคำว่าคนนิยามคำว่าไอดอลในยุคนี้ว่ายังไง คำว่าไอดอลของแจ็คอะมันคือ title ที่ให้กับคนที่สังคมชื่นชม ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ไอดอลในการทำงานไอดอลในการใช้ชีวิตไอดอลในการทำเพลงศิลปิน สำหรับไอดอลที่เป็นคำนิยามตรงกับยุคนี้นะแจ็คเชื่อว่าเป็นชายหญิงหรือเพศทางเลือกไหนก็แล้วแต่ แอล จี บี ที คิว หนึ่ง มีความสามารถแหละ สอง มีจุดยืนมากๆ สาม คือเป็นคนที่สำหรับแจ็คจะรู้สึกว่าต้องเป็นคนแบบมีรู้จักกาลเทศะ <laughs> ยุคนี้เป็นโอกาสของคนที่อยากจะเป็นไอดอลเลย เพราะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งค่ายใหญ่แบบสมัยก่อนอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้คือทุกคนสามารถที่จะเป็นไอดอลในมุมของตัวเองได้ มีพื้นที่ที่เริ่มจะเปิดมากขึ้น อย่างปัจจุบันอาจจะมี T-pop Stage ที่เพิ่มขึ้น รวมถึงจะมีเวที Idol Exchange ที่มาบุญครองที่เพิ่มขึ้นอีกอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยดีจังเลยอ่ะ มันควรที่จะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย มันเริ่มมาจะรู้สึกว่าเราอยู่ในคลื่นอยู่ในไทที่มันเริ่มเหมาะสมแล้ว เราในฐานะคนผลิตงานเราเป็นฐานะศิลปินเราเราผลิตงานเองด้วยอะไรเงี้ยเรามีหน้าที่แค่ผลิตผลงานที่ดีต่อๆไปออกไปเรื่อยๆสองคือเป็นตัวอย่างที่ดีในเส้นทางของการจะเข้ามาเป็นไอดอลและการคงอยู่ความเป็นไอดอลให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สามมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่และที่จะช่วยกันผลักดัน อันนี้ผมพูดในเรื่องของ commercial ก่อนนะ ที่เป็นพวกแบบเจ้าของผลิตภัณฑ์ หรือเป็นพวกเกี่ยวกับพวกเศรษฐกิจต่างๆเลยเข้ามาช่วยผลักดันตรงนี้ ใหญ่ที่สุดในนอกนั้นก็คือรัฐบาลครับ <laughs> เพราะว่าจะต้องพูดอย่างนี้ว่าเราเห็นแบบอย่างของประเทศที่ได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐ แล้วมาเติบโตจริงๆ ทั้งจีน ทั้งเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ทุกๆประเทศที่ได้รับการสนับสนุนมันเติบโตแบบก้าวกระโดดเลย
แล้วถ้าสมมติว่าได้ตื่นมาเป็นศิลปินระดับโลกคิดว่าตัวเองจะตื่นมาในร่างของศิลปินคนไหนเพราะอะไรคะ
แจ็คอยากตื่นมาในร่างของ Justin Timberlake แล้วต้องตอนนี้ด้วยนะ เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในไอดอลของแจ็คที่ไอดอลในการดูแลตัวเองเลยอะเขาสามารถแบบเล่นคอนเสิร์ต Super Bowl ได้ตอนอายุประมาณ ห้าสิบ กว่า นี่คือแบบ mind blowing แล้วนี่คือเก่งมาก แล้วจะอยากรู้ว่า routine ในการแบบดูแลตัวเองของเขามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะแจ็คเองเป็นคนที่แบบมี routine การดูแลตัวเองชัดเจนมาก
ถ้าเลือกได้อยากร้องเพลง featuring กับศิลปินคนไหนมากที่สุดคะ
อู้อยากร้องกับ X Japan
ถ้าเกิดต้องไปติดเกาะร้างเราเลือกเพลงไปฟังได้แค่ห้าเพลงคิดว่าเพลงอะไรที่จะเลือกไปฟังทั้งชีวิตเลย
ทั้งชีวิตเลยเหรอสองนี้จะเป็นเพลงคลาสสิก เป็นดนตรีคลาสสิก เพลงบรรเลงคือ Nocturne Number nine ของโชแปง แล้วก็ Moonlight Sonata Because We Believe ของ Andrea Bocelli อย่างที่บอก อ๋อ ยากจัง Tears ของ X Japan ขอบคุณ Thank you ของแจ็คจารุพงศ์ครับ สิ่งหนึ่งที่แจ็คบอกได้เลยว่าเพลงคือแฟชั่น comes and go คืออะไรที่เคยมีมาก่อน มันก็จะวนกลับมา อะไรที่เคยอยู่ปัจจุบันวันหนึ่งมันก็จะหมุนวนกันไป มันคือแฟชั่น เพราะฉะนั้นในแต่ละช่วงในแต่ละยุคมันก็จะมีความเป็นแฟชั่น หรือแนวเพลงที่ได้รับความนิยมเป็นหลักในยุคนั้นๆ เป็น challenge ของศิลปินเองเหมือนกันนะ ที่จะทำให้ตัวเองแสดงความเป็นจุดยืนของตัวเองยังไง โดยที่ยังพอจะล่องอยู่ในคลื่นของแฟชั่นเหล่านี้ไปได้ในระยะยาว โอ้พูดอย่างนี้เหมือนผมอายุเยอะมากเลย <laughs> ไม่ไม่ไม่โอเค เราทำงานตั้งแต่เด็กเป็นวงบอยแบนด์ชื่อ Nice to Meet You มาก่อน แล้วหลังจากนั้นก็มาเป็น Black Jack ที่เป็นศิลปินเดี่ยว ก็ออกไปประมาณ สอง อัลบั้ม แล้วก็มีพักงานเพลงไปสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็กลับมาออกซิงเกิลอีก คือบุคคลสาบสูญภาพติดตานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะก็หมดสัญญากับทางค่ายเดิม อาร์ เอส แล้วก็มีไปทำงานที่เอเจนซี่ที่ทางจีน ก็เลยได้มีผลงาน สอง เรื่องก็คือ Dead Portrait กับซีรีส์ที่เป็น Nice to Meet ยู เอฟ โอ ที่เล่นกับน้องเนเน่ แล้วก็หลังจากนั้นกลับมาก็ได้ทำเพลงเอง อยากกลับมาได้ไหม ภาพสุดท้ายที่เป็นเพลงประกอบซีรีส์ที่จีนด้วยนะครับ แล้วก็เพลง All Night feat กับพี่หนึ่ง B King แล้วก็หลังจากเพลง All Night เนี่ยจะก็มีทำเกี่ยวกับพวกแบบงานการแสดง ภาพยนตร์เล่าลือสื่อสี่ในเมืองไทย แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องเกมเส้นผี ซึ่งอันนี้ไป on air หลายประเทศทั่วโลก เดี๋ยวจริงๆจะมีผลงานการแสดงออกมาอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งต้องรอดูว่าจะเป็นไงครับ โอ้ XOXO Entertainment คือเรียกว่าเป็นค่าย T-pop run วงการเลยก็ว่าได้ <laughs> แจ็คเห็นผลงานของน้องๆ โฟร์อีฟ มาก่อน แล้วก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ค่ายนี้มีความพลังไฟลุกอะด้วยตัวศิลปินเอง ด้วยตัวสไตล์เพลงที่เขาต้องการจะไป visual ต่างๆ รวมถึงทีมงาน คือด้วยความที่เราทำงานกับทีมที่เป็น international มาก่อนแล้วเรารู้เลยว่ามันมี character บางอย่างที่แบบมันทิกถูกทุกข้อที่วงนี้หรือค่ายนี้จะส่งให้ศิลปินของเขาไปสู่ระดับอินเตอร์ได้ มันจะมีที่ไหนที่เหมาะกับแจ็คไปมากกว่านี้อีกก็เลยรู้สึกว่าแบบน่าจะเป็น objective ที่ตรงกันที่จะผลักดันวงการเพลงไทย แล้วก็วงการความเป็นแบบ visual ของไทยออกไปให้รู้สึกว่ามันเป็น soft power ที่มันแบบที่มันไปไกลกว่านี้
ขอสามคำให้กับน้องๆในค่าย XOXO Entertainment
ฮูพี่ไปด้วย <laughs> หมายถึงว่าเราจะเติบโตไปด้วยกันครับ
งานอดิเรกของพี่แจ๊คคืออะไรบ้างคะ
งานอดิเรกของแจ็คอะครับ ขับรถนะครับ มีแข่งรถด้วย แล้วก็ชอบเรื่องนาฬิกา นั่งสมาธิดูเข้ากันไหม แล้วก็สนใจเรื่องเกี่ยวกับพวกเรื่องมอเตอร์สปอร์ตทั้งหมด เอฟ วัน
โดยส่วนตัวแล้วพี่แจ๊คเป็น introvert หรือ extrovert คะ
ใช้คำว่าสวิงเลย มันขึ้นอยู่กับบริบท เพราะถ้าเกิดว่าเป็นตัวเองจริงๆอ่ะ เป็นค่อนข้าง introvert แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในที่สังคมหรือว่าเป็นบริบทของความเป็นศิลปินหรืออาการออกไปข้างนอก จะเป็นนักธุรกิจด้วย มันก็ต้องเป็น extrovert สำหรับเพลงล่าสุดเนี่ยเป็นเพลงที่ชื่อว่าขอบคุณหรือ thank you นะครับ
ขอบคุณความรักที่เคยร่วมฝัน
ก็จะเป็นเพลงที่พูดถึงความทรงจำความรักที่ผ่านไปแล้ว แต่แจ็ครู้สึก treasure มันมาก แล้วก็เลยหยิบจับ main idea เนี้ยขึ้นมาเพื่อที่จะขอบคุณความรักที่มันที่มันผ่านพ้นไป แต่ว่าคำว่าขอบคุณมันคือของขวัญที่ดีที่สุดที่คนเราจะให้กันและกันได้อะเป็นสิ่งที่มันสวยงามมากๆ เพราะว่าการที่เราทำอะไรให้ใครหรือใครทำอะไรให้เราอะมันไม่มีอะไรที่ทดแทนและรู้สึกทัชไปถึงจิตใจข้างในได้มากกว่าคำว่าขอบคุณแบบจริงใจอะจะรู้สึกว่านั่นคือแบบสวยงามมาก คือแจ๊คเป็นคนเชื่อเรื่องของพลังงาน เชื่อเรื่องของความรักความรู้สึกดีๆ ที่ส่งต่อให้กันนะครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าการที่ใครทำอะไรให้แล้วรู้สึกอยากจะ gratitude เขามากๆเงี้ยเราตอบเขาไปว่าเออแบบขอบคุณนะ มันคือแบบ อืมมันน่ารักจังเลยอะไรเงี้ย
ใครคือคนที่พี่แจ๊ครู้สึกอยากขอบคุณมากที่สุด
อ๋อ ขอบคุณแฟนๆเลย
อยากรู้ว่าใครคือคนที่ทำให้รู้สึกว่าไม่อยากขอบคุณที่สุด
บางช่วงของตัวเอง
สิ่งใดหรืออะไรที่เข้ามาในชีวิตแล้วรู้สึกอยากขอบคุณสุดๆ
ขอบคุณทุกโอกาสของชีวิตที่เข้ามาไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีจะขอบคุณจริงๆจากใจจริงด้วยนะเพราะแบบทุกโอกาสที่เข้ามาไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีมันทำให้แจ็คเป็นแจ็คในทุกวันนี้ครับ